สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาค่าเฟ่ค่ะ และวันนี้เราก็จะมานำเสนอ คำศัพท์ภาษาลาวกันนะคะ ซึ่งมีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ ได้แก่คุณอเล็กกับคุณซันเดอร์ค่ะ คำศัพท์คำแรกของเราก็คือสบายดีซึ่งก็แปลว่าสวัสดี คำศัพท์คำที่สองคือ โชคดี ซึ่งก็แปลว่า ลาก่อนค่ะ
อ้ำ
ค่ะ แล้วเราก็จะมาขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านของเรานะคะ ที่มาช่วยให้ความรู้ในภาษาลาวนะคะ ขอบคุณค่ะ
สบายดี สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการภาษาค่าเฟ่ค่ะ ครั้งนี้นะคะ เราก็ได้เจอกับน้องๆเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ ในครั้งแรกนะคะพี่แป้งก็ได้สอนน้องๆ เกี่ยวกับภาษาลาวเบื้องต้นไปแล้วนะคะ เช่นคำว่าข้อยฮักเจ้า ที่แปลว่าฉันรักเธอค่ะ ส่วนในวันนี้นะคะ พี่ก็จะมาสอนน้องๆคำศัพท์ใหม่ค่ะ คำว่า ขอบใจหลายๆ ซึ่งแปลว่าขอบคุณมากค่ะ คำต่อไปนะคะคือบ่เป็นหยัง ซึ่งหมายความว่าไม่เป็นไรค่ะ คำต่อไปนะคะคือ สบายดีบอซึ่งแปลว่า คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะคำพวกนี้นะคะคือเป็นคำที่ใช้ขอโทษและเมื่อไปเยี่ยมคนอื่นค่ะ เราจะไปดูกันนะคะว่าน้องๆพูดได้กันหรือเปล่าค่ะ
คำศัพท์เหล่านี้ก็คือคำศัพท์ภาษาลาวเบื้องต้นที่เรามานำเสนอนะคะ และต่อไปเราจะไปดูกันว่าน้องๆจะสามารถพูดคำศัพท์เหล่านี้ได้หรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ พบกับพวกเราภาษา
ค่าเฟ่
นี้เราจะมาตามหาน้องๆที่พูดภาษาลาวได้นะครับ อ่า เราไปติดตามกันเลยนะครับ
อ่าตอนนี้นะครับเรามาเจอผู้โชคดีที่เราจะถามภาษาลาวกันแล้วนะครับ น้องพอจะรู้จักภาษาลาวคำว่าอะไรบ้างครับ เกี่ยวกับผลไม้ครับ
อ่ะ มะม่วงก็ หมากม่วง
อ๋อครับ
ส่วนสับปะรดก็ บักนัด
อ๋อขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ แตงโมก็อย่างเช่นแตงโมนะคะ ก็บักโมค่ะ
ครับ ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ
ค่ะแล้วเราก็ได้รู้ไปแล้วนะคะว่าน้องๆนั้นสามารถพูดคำศัพท์ภาษาลาวกันได้หรือเปล่า
ขอบคุณครับ
อืม ไม่รู้ว่าเทปหน้าจะมีอะไรต่อหรือเปล่านะคะ ถ้าอยากรู้ก็ต้องติดตามชมกันต่อในเทปหน้าค่ะ และวันนี้รายการของเราก็ขอขอบคุณสถานที่ดีๆในโรงเรียนเฉลิมเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยาค่ะ แล้วเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
You put my love on top. Ooh, ooh.